อาตมาภาพ เจ้าอธิการวิชัย ทิติคุโน เจ้าวาดวัดแค และเจ้าคณะตำบลปากท่า ขอประชาสัมพันธ์ ประวัติความเป็นมาตลอดจนศาสนสถาน และศาสนวัตถุภายในวัดแคอรัญญิก วัดแคตั้งอยู่เลขที่ยี่สิบหมู่ที่สี่ตำบลปากท่า อำเภอท่าเรือ จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย ที่ดินที่ตั้งวัดมีเนื้อที่ สิบสอง ไร่ หนึ่งงาน ยี่สิบหก ตารางวา โฉนดที่ดินเลขที่ สอง ศูนย์แปดสองหนึ่ง วัดแค ตั้งวัดเมื่อ พ.ศ. สองพันสองร้อยเก้าสิบห้า เดิมชื่อวัดแค หรือวัดแคอรัญญิก ไม่ปรากฏนามผู้สร้างและผู้บริจาคที่ดิน ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเมื่อวันที่ สาม กรกฎาคม พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เขตวิสุงคาม สร้าง กว้าง สิบเก้า เมตร ยาว สามสิบสาม เมตร อุโบสถกว้าง สิบเก้า เมตร ยาว สามสิบสาม เมตร สร้างเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบห้า เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก ปูชนียวัตถุมีพระประธานประจำอุโบสถปางสมาธิขนาดหน้าตักกว้าง สิบเจ็ด นิ้ว ศาลาการประเรียนกว้าง ยี่สิบ เมตร ยาว ยี่สิบหก เมตร สร้างเมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นอาคารคอนกรีตเสริมเหล็ก พระประธานประจำศาลาการประเรียนปางสมาธิขนาดหน้าตัก สิบเจ็ด นิ้ว ปัจจุบันนี้ทางวัดโดยคณะกรรมการได้ปรึกษาหารือให้มีการยกศาลาการประเรียนให้สูงขึ้น สามเมตรสี่สิบห้า เซนติเมตร และซ่อมแซม ให้ดีขึ้น โดยทางวัดได้บอกบุญไปยังญาติโยมเพื่อร่วมในการยกศาลาการเปรียญ ใช้งบทั้งสิ้น ประมาณสี่ล้านบาทเศษ ขณะนี้ยังอยู่ใน ขั้น ตอนการดำเนินการยังไม่แล้วเสร็จ กุฏิสงฆ์ จำนวนเก้าหลัง เป็นอาคารไม้ครึ่งตึกครึ่งไม้หนึ่งหลัง วิหารกว้างเก้าเมตรยาวสิบห้าเมตร สร้างเมื่อพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า หอสวดมนต์กว้างสิบ เอ็ดเมตรยาวสิบสองเมตร สร้างเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเก้า นอกจากนี้มีฌาปนสถานหนึ่งหลัง หอระฆังหนึ่งหลังโรงครัวหนึ่งหลัง เรือนเก็บพัสดุหนึ่งหลัง มีโรงเรียน พระปริยัติธรรมแผนกธรรม เปิดสอนเมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด นอกจากนี้เปิดศูนย์ศึกษาพุทธศาสนาวันอาทิตย์ด้วย ปัจจุบัน มีพระภิกษุสมณเณรจำนวนสิบรูปโดยมีเจ้าอาวาส เจ้าธิการวิชัยทิติคุโนเจ้าเจ้าคณะตำบลปากท่า ดูแล ภิกษุสมณเณร ภายในวัดในเขตปกครอง